นี่โอ้ยพี่น้องเป็นไงครับ พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องอยากหว่านบ่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ เอ้ย
ขึ้นได้บ่
ได้บ่พี่ <laughs> นี่ครับ ต้องบอกว่ายามมื้อเช้านี่โอ้ยได้บ่ครับ เออพอสิทธิ์ <laughs> จึงนึงๆคุณล่ะครับเอ้ยเออ
ขาดจามัน
อืม
เฮีย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวไก่สารคามครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม พบพอกันอีกแล้วครับ ตามที่สัญญาพี่น้องไว้ครับพี่น้องว่าสิพามาชมบ่อเด็ดบัตรแพงแห่งปีอีกเช่นเคยครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็อยู่กันที่เดิมครับบ้านหนองหญ้าแพรก ท่าพระขอนแก่นเฮานี่แหละครับพี่น้อง จากคลิปก่อนๆนะครับ ได้บอกพี่น้องไว้ไว้ว่า จะจะพามาเบิ่งบัตร สองหมื่น ครับพี่น้องแต่ว่าอ่าบัตร สองหมื่น นี่ นี่อ่ายังบ่ทันได้ลงพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อ่าสิมาลงบัตร หมื่นก่อนพี่น้องบัตรหมื่นก่อนเพราะว่าบัตรหมื่นนี่เหลืออีกสี่หนองพี่น้องเหลืออีกสี่หนอง สิลงบัตรหมื่นอีกสี่หนองจังค่อยสิลงบัตร สองหมื่น พี่น้องอยู่ในนี่มันหลายพี่น้อง <laughs> มี สามสิบสี่สิบบ่พี่น้องอ่าถ้าพี่น้องที่เคยติดตามบ่าวไก่สารคามนะครับก็จะเห็นว่าอ่าอยู่นี่นี่เคยลงแล้วหลายบ่อนะครับ มีเหมาแสนเจ็ดแสนหกครับก็มีครับผม เฉลี่ยแล้วกับบัตรคนละหมื่นหมื่นเอ็ดหมื่นสองครับแต่ว่ามื้อนี้ครับ มื้อนี้บ่อนี่ราคาหนึ่งแสน หกหมื่น หนึ่งแสนหกหมื่นบาทพี่น้อง หารสิบหกคนครับหารสิบหกคนต่อคนละหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทครับผม แต่ว่าบัตรสองหมื่นนี่ติดตามรอครับพี่น้องสิลงบัตรสิลงแห่บัตรหมื่นหนึ่งก้อนครับเหลืออีกสี่บอพี่น้อง กดติดตามรอเลยครับคลิปเด็ดๆคลิปมันๆแบบนี้ครับพี่น้องเหลืออีกสี่บอครับกดติดตามเลยครับนี่แหละเร็วๆนี่ครับแค่เว้นมือพี่น้องกดติดตามรอเลยครับ แต่ว่าบัตรสองหมื่นนี่ เดี๋ยวรอ ช่วงท้ายๆพี่น้องมีช็อตเด็ดแน่นอนครับผม ครับก่อนที่สิไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวไก่สารคามด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ พี่น้อง
รูปสกรรม
เออ
บัตร
พันนี่จ่ายแล้ว
เอ่อ หนึ่งแสนหกหมื่นพี่น้องหารสิบห้าคนบ่ครับปะตัน
หารสิบหกคนครับ
นี่ครับ หารสิบหกคนครับ ตกคนละหนึ่งหมื่น
สองร้อย
สองร้อยครับพี่น้องนี่ครับผมนี่ครับเสียนตั้มครับผม
ปะปึง
เงินหมื่นพี่น้อง
ปะปึงล้วนๆเลย
โอ้มือนี้สองบัตรบ่ครับ
บ้าบนเพิ่นไว้เด้ออย่าตกเด้อพอเอ้ย
นี่แหละครับพี่น้อง มือนั้นเขาลงบ่อนี่ครับ มือนี้เขาลงบ่อพุ่นพี่น้อง
เอาให้เจ้าที่เพิ่นก่อนก่อน้สิ
โอ
โอ้ยบ่ได้โง่นะค่ะสิบสิบค่ะสิบ
<laughs> นี่ครับพี่น้องสาวๆก็เติมพลังกันก่อนครับผม โอ้เลยกินฮอตต้มปลาต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ครับ
ต้มตีนค่ะตีนค่ะ
ต้ม <laughs> นี่แหละครับผม
ต้มตีนครับต้มตีน ตีนไก่ด้วยครับตีนไก่
ครับเติมพลังก่อนพี่น้อง นี่ครับบอกัอยู่ข้างน้องข้างมังกินเขานี่แหละครับ <laughs> นี่ครับพี่น้องปลาครับ นี่ครับผมพอๆกัน บัตรหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทครับพี่น้อง สิบหกคนครับรวมแล้วเป็นแสนหกครับพี่น้องหารเอ้ยเหมาแสนหก หารสิบหกคนคนละหนึ่งหมื่นสองร้อยครับพี่น้องนี่ครับผม
ถึงกลางไอ้เจ้าตก
นี่ครับ โอ้พี่น้อง ก็จับจองพื้นที่ครับผม โอ้เบิ่งปลาครับพี่น้อง เบิ่งปลามันบ่อนครับ นี่ครับพี่น้อง โอ้เป็นไงครับ นี่ครับ บัตรราคาหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทครับ นี่พี่น้องคลิปก้อนนี่เขาลงอยู่บ่อนี่นี่ข้างกันนี่ครับกับประมาณกันนี่แหละครับเป็นปลาปึ้ง มือนี่นี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่น้องเป็นปลาปึ้งหรือว่าปลาเทโพเนี่ยครับเป็นราคาเด้อพี่น้องปลาเทโพ บางคนสิเข้าใจว่าเป็นปลาสวายบ่แม่นเด้อพี่น้องเป็นปลาเทโพปลาปึ้งครับเป็นราคาพี่น้อง ขายอยู่ตลาดนี่โลละร้อยกว่าบาทครับนี่ครับ สองน้องสามน้องก้อนนะครับเอ่อได้สอบถามของเส้นได้สอบถามเส้นแหนะครับเพิ่นว่าได้กำไรคนละหมื่นกว่าบาทต่อน้องพี่น้องนี่ครับ คนละห้าร้อยหกร้อยโลพี่น้องคิดเบิ่งเลยครับ <laughs> เอาละครับพี่น้องหนึ่งสองสามไปครับ นี่ครับพี่น้อง บัตรแพงแห่งปีเช่นเคยครับผมบัตรราคาหนึ่งหมื่นสองร้อยบาทครับพี่น้อง อู้ยเบิ่งเอาครับพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> นี่พี่น้องเบิ่งเอาครับแหแรกพี่น้องแหแรกครับ เบิ่งเอาแหแรกพี่น้อง นี่ครับ แหแรกเป็นไดพี่น้องแหแรกเป็นไดครับ นี่ครับ โอ้เบิ่งแหนี่พี่น้อง เบิ่งแหพอตันครับ <laughs> โอ้พี่น้องเป็นไดครับไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งไกลๆครับผม โอ้หลายสุแหพี่น้องดูครับ โอ้นี่พี่น้องเบิ้งครับแหนี่ครับ โอ้ยเป็นไงพี่น้องปลาเทโพล้วนๆครับปลาเทโพล้วนๆก็คือปลาปึ้งนี่ครับพี่น้อง นี่ครับเป็นราคาครับผม นี่บอลายปันไดครับ นี่พี่น้องโอ้ครับ พี่น้องเบิ้งครับปลา เอ้ยมันตื่นพี่น้องมันตื่น นี่ครับหลายครับผม นี่พี่น้อง เดี๋ยวเขาไปเบิ้งไกลๆนู่นครับ โอ้นี่พี่น้องเบิ้งครับ <laughs> เฮ้ยแหเดียวครับพี่น้อง ส่วนมากเป็นปลาปึงครับปลาปึงปลาเทโพนี่แหละครับ กระใส่กับประมาณ อ่าคือซ้ำน้องนั่นแหละพี่น้องใส่โลถึงโลกว่าครับ พวกตัวน้อยก็แปดเก้าขีดก็มีพี่น้อง เนี่ยไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งตรงนู้นครับนี่ปลาเทโพพี่น้อง โอ้เบิ่งแหนี่พี่น้อง นี่ครับ ไหลสุแหครับพี่น้องเบิ่งปลาครับ โอ้ยน้ำเดือดนี่ครับพี่น้องเออน้ำเดือดครับ นี่ครับน้ำเดือด
ต้มมาม่าได้เลยครับเนี่ย
นี่ครับผม <laughs> นี่ครับ ผู้ใดเร็วผู้นั้นได้หลายพี่น้องนี่ครับ กติกาก็ห้ามซอยกันพี่น้อง ต่อคนต่อแหครับ หนึ่งผืนครับพี่น้องนี่แหละครับ โอ้นี่พี่น้อง <laughs> เต็มแหคือเขาแหละครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งแหนี่ครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง <laughs> แหเดียวเกือบเต็มเข่งเลยครับพี่น้องนี่ โอ้ได้กันสุภูสุคนครับผม นี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับผม พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับเบิ่งมันดึงแหพี่น้อง เบิ่งแหนี่พี่น้อง นี่ครับแหที่สองพี่น้องแหที่สอง เบิ่งพี่น้องยอกยอกยอกครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ยดึงขึ้นแพ้บ่พี่น้องเบิ่งเอาครับ แหเดียวเกือบสามสิบตัวพี่น้อง นี่ครับปลาเทโพครับหรือปลาปึ้งพี่น้องเป็นราคาครับ พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับ โอ้บ่ปานใดครับแหนี่ครับ ประมาณสิบตัวพี่น้อง นี่ครับผม
ใจเย็นอยู่หัวมุมเนาะนะ
บ่อยากอยู่นี่มันมองรถจอด
นี่ครับพี่น้องแชมป์ครับแชมป์ <laughs> เบิ่งพอตันแหเดียวครับพี่น้องเครื่องเข่งครับ
ผมก็ปลดแล้ว
ผมก็ปลดแล้วครับ นี่พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับ นี่พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับพี่น้อง บหลุดแต่สี่สิบโตครับผม
ใช่ว่านั่น
ลูกชายอัน
อันนี้ดู
อยู่กับแม่ครับผม <laughs> ครับ
โอ้แบบนี้
โอ้ยนี่พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ยพี่น้องเอาดึงขึ้นมาครับเอา
เสียนสัน
ปลาสันเลยว่า
ปลาสันจากเสียละภูมิ
เลย
นี่ครับพอสันครับพอสัน เจอกันสุน้องครับพี่น้อง
เยี่ยมมาก
เยี่ยมมาก <laughs> นี่ครับผม มื้อนี้ถ่าชิงกับพอตันครับขังกันเลยพี่น้องนี่ครับ เนี่ยพี่น้อง
แพ้แหแพ้แห
นี่ครับพี่น้อง
เอา มึงเทียนสันครับเทียนสันครับ มานอน
เสียยาโลกูไม่ได้ซื้อมาดิเสียม
แชมป์บ่ได้ซื้อมาเด้อแชมป์นะ
เรื่องของปลาตัน
บ่ได้สัวเด้อแชมป์บ่ได้ซื้อมาเด้อ
สุดยอด
นี่พี่น้อง
โอ้ เอาที่ละหลายหรอก เด็กสั้นขยัน
แม่สันแม่สัน เบี้ยงขึ้นมาเท่าก็ได้มาสิเก็บใส่เข่ง
เด็กสั้นขยันซอย
นี่พี่น้อง
ไอ้ลิ้นแมงสาบ
พอตันครับพอตันอู้นี่ครับบาทที่สองครับพี่น้องแชมป์ครับแชมป์
แชมป์ภาคอีสาน
นี่ครับ
ประมาณไม่ถึงห้าสิบ
นี่พี่น้อง อันสี่สิบตัวครับแหเดียวพี่น้อง นี่แหละครับ
ไปห้าสองด้วย
ครับ ไปเดี๋ยวไปชมต่อพี่น้อง โอ้พี่น้องมือแหนั่นครับ โอ้เต็มแหพี่น้อง <laughs> ขึ้นได้ปะครับ อือคุณครับพี่น้องไปแล้วครับ
อ้าวอันนี้ก็มาหาอยู่บ่โซ่
นี่พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับ เบิ่งแหนี่พี่น้อง โอ้พี่น้องเห็นเราพี่น้องคันไหมคันมือวะพี่น้อง
นี่นะรสชาติของบ่ออาหาร
<laughs> นี่แหละครับ เออเต็มแหพี่น้อง นี่แหละครับ บ่ออาหาร โอ้ยเต็มแหพี่น้อง
คำพูดร่างแชมป์มัน
นี่ครับ
ครับเดี๋ยวที่แล้ว
บัตรแพงเท่าใดหังกำไรหลายพี่น้อง ปลาหังหลายครับ
สองหมื่นอยู่
นี่ครับ จาก
สวย
จากที่สอบถามเซียนแหก็กำไรหนองละหมื่นคิดเบื้องรถพี่น้อง
บ่ซั่นเพิ่นบ่ใจ
<laughs> สั่นเพิ่นบ่ใจครับ
บ่เป็นจ้างมาเด้อ
<laughs> นี่พี่น้อง
ผู้รับเหมาว่าบ่ได้จ้างมา
เงินหมื่นบ่แม่นน้อยๆพี่น้องซื้อนาได้เป็นธงครับ แต่ว่าเซียนแหเพิ่นนี่ ขายปลามือเดียวก็ได้พี่น้อง โอ้ยพี่น้อง
เอาถังมันจะถัง
เต็มแหเลยพี่น้อง ปลาเทโพเด้อพี่น้องนี่ปลาเทโพหรือว่าปลาปึ้งครับบ่แม่นปลาสวายเด้อ ราคาดีขนาดพี่น้องอยู่ตลาดโลละร้อยกว่าบาทครับนี่ครับ โอ้ยเบิ่งแหนี่พี่น้อง นี่ครับ
ย่างดูหลายคน หาขวดน้ำมาให้เขา
เต็มแหเลยพี่น้องไป เดี๋ยวเขาว่าเบิ่งแหนี่ครับ
มาเลยเด้อจับเหียแล้ว
ทำงานอะไรสักอย่าง
ขันมันคนงาน
นี่พี่น้อง เบิ่งแหนี่ครับ พอเสิร์ชบ่ครับนี่
พอซิดค่ะ
ไอ้พอซิด <laughs> นี่ครับพี่น้อง พอซิดครับ คลิปที่แล้วเรียน ชิงแชมป์ปลาบึกกับพ่อตันครับพี่น้อง <laughs> ปลาบึกปลาบึกเด้
กับมุมน้ำเงิน
ครับผม
วันนี้แดงเหมือนกัน
ไม่ได้มุมเดียวกันพี่น้อง
มุมเดียวกัน
นี่ครับเบิ้งแหนี่พี่น้อง
อ๋อ จ้ะ
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเบิ้งไปแหดีกันพี่น้องเบิ้งแหดีกันครับเดี๋ยวสิมีอีกแหหนึ่งให้เบิ้งครับพี่น้อง นี่โอ้ยพี่น้องเป็นไงครับ พี่น้องเห็นแล้วพี่น้องอยากว่านบ่ครับพี่น้อง เบิ้งครับ โอ้ย
ขึ้นได้บ่
ได้บ่พี่น้องได้บ่ โอ้พี่น้องเบิ้งแหพุ่นครับ
อ่าเรียบแบบ
โอ้พุ่นครับ
เลียนเรียบ
เสียนเรียบครับเสียนเรียบ เอา สูตรเก่าแล้วครับพี่น้องขึ้นไปบ้านนึงถึงครับเอ้ยขึ้นไปถึงนึงถึง พุ่นแล้วครับเอ้ยเออ
ขาดจามัน
อืม
เฮียขาดจามันเรียบ อ่าขาดจามันซื้อไหม
แฮ
เส้นไหม
ขาขาลงปลานี่ซื้อแฮได้สิบพื้นพี่น้อง <laughs> เนี่ย เบิ่งพี่น้องปลายังหลายคือเก่าอยู่พี่น้อง เส้นแหเพิ่นตีไว้นี่บ่หลุดแต่เจ็ดตันครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> นี่ครับขึ้นได้บ่พี่น้อง ขึ้นได้บ่ <laughs> นี่ครับ ต้องบอกว่าย่ามมือเช้านี่โอ้ยได้บ่ครับ เออพอสิทธิ์ <laughs> บ่ได้เลยพี่น้อง บ่แม่นเล่นๆเนี่ยพี่น้องนี่ อยู่นี่บ่ต่ำกว่าสี่สิบห้าสิบโลครับในแหนี่ครับ นี่ ยังเอาขึ้นบ่ได้ครับ เดี๋ยวพบพอกันต่อใน อี พี ที่สองครับพี่น้อง นี่พี่น้องเซียนต่ำครับ โอ้นี่ครับผม
ผมไปลอยเหนืองละโอ้ย
นี่ครับปลาเทโพครับเซียนต่ำครับผม นี่ครับ นี่ครับเบิ่งแหนี่ครับพี่น้อง โอ้ดีครับ แหที่สามครับพี่น้องนี่ <laughs>
เดี๋ยว
คือพี่น้องเบิ่งแหพุ่นครับ เบิ่งครับพี่น้องโอ้หลายคือเก่าแล้วครับพี่น้องนี่ครับ สำหรับผู้ใด อี พี หนึ่งครับ นี่พี่น้อง เบิ่งแหนี่ครับผม โอ้เบิ่งแหนี่ครับ โอ้เบิ่งแหนี่พี่น้อง <laughs> นี่ครับเอาอึดหนึ่ง สอง นี่พี่น้องอึบเออ ขาดกับไปฟุ้งเอาพี่น้องนี่ครับผม
บริษัทมาเองว่าเอง
โอ้นี่แหละครับ <laughs> นี่ครับเซียนแป้งร้อยเอ็ดครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม นี่ครับ นี่พี่น้องปลาเทโพหรือว่าปลาปึ้งนะแต่หูมันสีดำพี่น้อง ขายอยู่ตลาดนี่โลละร้อยกว่าบาทครับพี่น้อง นี่ครับ
สู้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 มือให้พอตันด้วยกันเนี่ย บ่บ่ต้องย้อนใส่
นี่พี่น้อง
แข็งมันเบิด มามาเพียงอยู่ที่ไหน
นี่พี่น้อง เบิ่งครับต้นหนานี่พี่น้องนี่ เอาครับ <coughs> โยนใส่เต็มที่เอ้ยบ่ฮอดพี่น้องบ่ฮอด ฮอดน้อยเดียวครับ
จับไปผู้นึงจับไปบ่ให้มันตี เขากับเป็นปลาหนองนี่บ่นะ บ่เคยไปปลานี่ได้มันบ่ล่ะ นะเดี๋ยวสิหูดอกเดี๋ยวสิร้อย เดี๋ยวสิร้อยมาดอก น้องนี่บ่ น้องนี่นี่ว่าหนาปานใดน้อง
เนาะเบิ่งที่แรกก็ว่ามันสิบ่อันปานนี้เลย
จ้ะบ่น้องนี่น้องสามนี่
โอ้น้องสามนี่บ่ครับ
น้องนี่ครูก็น้องนั่นพอดีกันน่ะ
ครับแม่น
พอตื้อเลยจะที่ใจ
นี่พี่น้องกดติดตามรอเลยครับ บออยู่ข้างกันนี่ครับ คุยราคากันแล้วก็ลงเร็วๆนี่แหละครับพี่น้อง เออพี่น้องเบิ่งแหนี่ครับ <laughs> เออพี่น้องเบิ่งแหนี่ครับ โอ้พี่น้อง เบิ่งแหนี่ครับบัดนี้ พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับ เออพี่น้องเป็นไงครับ เบิ่งแต่ละแหครับพี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด เอา
เมื่อคืนที่เอา
เอาอีกอื้อขึ้นบ่ โอ้ยดึงมาขึ้นพี่น้องเบิ่งครับ ขนาดปลดแล้วประมาณยี่สิบนาทีครับพี่น้องนี่ โยนเลยครับโยนเลย เอ้ยพี่น้อง เบิ่งเอาครับ
กินไปใจนี่แหละ
มันหลอดตาพอดีเนาะ
เอ๊ะคือตะพูนหัวพี่ล่ะเอ้ย
ถือโพดถือโพ นี่พี่น้องถือเชียร์ไลน์ครับนี่แหละครับ
ก็แบบนี้ไงแต่แก่สาระข้างหน้าอยู่ เจ็ดอย่าพี่ตาเบียดปาก
นี่ครับพี่น้อง สำหรับบ่อปลาตันจัดนี่บ่เคยมีผิดหวังครับพี่น้องสำหรับเซียนแหครับ แชมป์ครับแชมป์
เอาโลดเอาโลด
<laughs> นี่พี่น้อง
อย่าไปยังครับ
เบิ่งแหนี่ต่ออีกครับพี่น้อง
นะตั้ม จะเอาไปทำไม
นี่พี่น้อง <laughs> นี่ครับ บ่ถึงนี่ก็ประมาณสิบกว่าตัวแหละพี่น้อง <laughs> ถ้าถึงนี่สี่สิบห้าสิบตัวครับ โอ้นี่ครับพี่น้อง
เงินผมไม่เห็นแหสองสามผืนเนี่ย
นี่ครับ ความเร็วครับพี่น้อง ป่ายังไหลคือเก่าอยู่พี่น้องเบิ่งมันบ่อนครับ นี่พี่น้อง บ่อนคือเก่าแล้วครับ นี่พี่น้อง พอตันแหเดียวครับเมื่อกี้ห้าสิบสองตัวครับพี่น้องเทียเดียว ก็ประมาณ บ่ต่ำกว่าสี่สิบโลครับแหเดียวครับ บอกแล้วพี่น้อง มนต์เสน่ห์ของบ่อหานครับ
แม่หิวไปกูถังจังบ่เงียงบ่ปากนะ
นี่ครับผม เดี๋ยวเราไปเบิ่งแหพุ่นน้ำครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่งแหนี่ครับ โอ้ แหนี่ปันไดครับพี่น้องประมาณสิบกว่าตัวครับ นี่ครับผม มันสิบตัวครับแหนี่ครับ พี่น้องเบิ้ง <laughs> ยังเหลือหลายคือเก่าอยู่เลยครับพี่น้องตรงกลางนี่ครับ นี่แหละครับ มนต์เสน่ห์ของบ่อหานครับพี่น้อง เบิ้งแหนี่ครับพี่น้อง โอ้นี่แหละครับเต็มแหครับ